สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับโปรแกรม Scratch เวอร์ชัน3.0 นะครับว่าโปรแกรมนี้นะครับมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ มีหน้าที่อย่างไรในการทำงานนะครับ แต่ละส่วนแต่ละส่วนมันคืออะไรนะครับ ถ้าเราได้ดูคลิปนี้แล้วรับรองนะครับ เวลาเราจะไปสร้างงานด้วย Scratch นี่รับรองนะครับทำงานได้สบายๆเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม Scratch ขึ้นมานะครับ ด้านบนนี้เราจะเรียกว่าเมนูหลักนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเมนูไฟล์นะครับ ถ้าเราคลิกที่เมนูไฟล์นะครับ New หมายถึงสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ อันที่ 2 ก็คือ load from your computer หมายความว่าถ้าเราเคยนะครับเซฟหรือว่าบันทึกงานนะครับ เก็บไว้ที่คอมแล้วนะครับ เราก็ไปเปิดนะครับ ก็คือ open file นั่นแหละนะครับ เปิดเข้ามาทำงานต่อได้เลย คือใช้คำสั่ง load from your computer นะครับ จากนั้นเมนูอันที่ 3 ก็คือนะครับ save to your computer นะครับ เมื่อเราสร้างงานจาก Scratch เสร็จนะครับ เราต้องการบันทึกงานไว้นะครับ เราก็คลิกไปที่ save to your computer อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เลือกว่าจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เราจะได้ไฟล์เป็นชนิด .sb3 นะครับ เป็น Scratch 3 Project นะครับ ก็ตั้งชื่อแล้วก็กด save ได้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นการเซฟจาก โปรแกรมแล้วเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้นะครับเมนูที่ 2 ก็คือ edit นะครับ ก็คือมีแค่ restore กับ turn on turbo mode นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น tutorial นะครับ ก็เป็นเหมือนกับคำแนะนำต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นชื่อนะครับของโปรเจกต์ที่เราจะตั้งชื่อนะครับ นี่คือในส่วนของเมนูด้านบนนะครับ ถัดมานะครับแถบที่ 2 ตัวนี้นะครับจะประกอบไปด้วยมีอยู่ 3 แท็บนะครับ แท็บแรกก็คือโค้ดนะครับหรือว่าบล็อกนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับบล็อกต่างๆนะครับ ซึ่งนะครับเมื่อเราเลือกที่บล็อกหลักแล้วนะครับ อย่างเช่นนะครับเมื่อเราคลิกที่ motion อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีบล็อกเกี่ยวกับ motion motion ก็คือการเคลื่อนไหวหรือว่าการเคลื่อนที่นะครับ ส่วนบล็อกที่เกี่ยวกับ look นะครับก็คือการแสดงนะครับการแสดงผลออกมานะครับ แสดงฉากหลังนะครับ หรือว่าแสดงท่าทางของตัวละครอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มาใช้ look sound นะครับ ก็จัดการเรื่องเสียงนะครับ ว่าจะให้เล่นเสียงอะไรยังไงนะครับ Event ก็เป็นเรื่องของเหตุการณ์นะครับจะเป็นของเหตุการณ์ว่าต้องการให้นะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ จากนั้นก็เป็นของ Control นะครับ บล็อก Control ก็เป็นการควบคุมนะครับ เป็นเรื่องของการควบคุมการทำงานนะครับ Sensing เป็นเรื่องของการรับรู้นะครับ การรับรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ จากนั้นก็มี Operator นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบนะครับ หรือว่าการคำนวณค่าต่างๆนะครับ Variable ก็คือเรื่องของตัวแปรนะครับ เป็นเรื่องของตัวแปร มีการกำหนดค่าตัวแปรนะครับ เปลี่ยนแปลงค่าตัวแปรเพิ่มค่าตัวแปรลดค่าตัวแปรพวกนี้นะครับ และก็บล็อกอันสุดท้ายก็คือ my block ก็คือเราสร้างบล็อกหรือว่าสร้างฟังก์ชันนะครับ การทำงานขึ้นมาเองนะครับ นี่คือในส่วนของแท็บบล็อกนะครับ ก็จะมีคำสั่งต่างๆ ตามนี้นะครับ จากนั้นแท็บที่2นะครับแท็บ costume นะครับหมายความว่าถ้าเรามีฉากหรือว่าเรามีตัวละครนะครับ เราต้องการจะมาแก้ไขนะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าโหลดตัวละครเข้ามา โหลดฉากเข้ามานะครับ แล้วก็หรือเราจะวาดเองนะครับว่างๆเลยก็เริ่มวาดเองทุกอย่างนะครับ เราก็จะมาที่แท็บ costume นะครับ ซึ่งก็จะมีนะครับในเรื่องของสีนะครับ เราจะต้องมีการเลือกก่อนว่าเราจะทำอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งต่างๆ อยู่ในนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ อันนี้ undo redo นะครับ ยกเลิกทำซ้ำนะครับ group ก็คือการแตกกรุ๊ปนะครับ ungroup อย่างเงี้ยนะครับ group ก็รวมทุกอย่างเข้าให้เป็นกลุ่มเดียวกัน ungroup ก็คือแตกกลุ่มออกมาอย่างนี้นะครับ forward backward front back นะครับ ตัวนี้เป็นลำดับชั้นนะครับ กรณีที่มีรูปนะครับ มีรูปร่างมันซ้อนกันอยู่นะครับ อยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยนะครับ เราอยากให้ตัวไหนขึ้นอยู่ด้านบนลงไปอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็จะใช้ตรงนี้นะครับ ถ้า front จะเป็นบนสุดเลยนะครับ back ก็ให้ไปอยู่หลังสุดเลยนะครับ ส่วน forward backward ก็คือนะครับ forward ก็คือให้ขึ้นมาด้านบนทีละชั้นทีละชั้น กรณีมันมีหลายรูปซ้อนกันหลายชั้นนะครับ backward ก็เหมือนกันนะครับ ส่งลงไปข้างหลังนะครับ ทีละชั้นทีละชั้นอย่างนี้นะครับ จากนั้น copy นะครับ เราต้องการ copy นะครับ แล้วก็ต้องใช้เครื่องมือนะครับ ไม่ใช่ Ctrl C Ctrl V นะครับต้องใช้วิธีการคลิก copy paste อย่างนี้นะครับสมมติว่าเราวาดรูปวงกลมขึ้นมาอย่างนี้นะครับอยาก copy นะครับ เราอยาก copy รูปวงกลมนะครับเราวาดรูปขึ้นมา แล้วก็เอาลูกศรตัวนี้นะมาครับ มาคลิกที่วงกลมเป็นการเลือกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องคลิก copy อย่างนี้นะครับ และจะวางก็กด paste อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะได้อีกรูปหนึ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้ากด delete ก็คือลบทิ้งอย่างนี้นะครับหรือนะครับ flip horizontal flip vertical ก็คือพลิกแนวตั้งแนวนอนนะครับ อันนี้ก็เป็นคำสั่งในการตกแต่งตัวละครนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนสีนะครับก็จะมีเรื่องของ color นะครับ สีแบบสีเดียวเราเรียกว่า solid นะครับ แบบนี้ แต่ถ้าเรานะครับเลือกสีเดียวต้องการสีอะไรก็นะครับสไลด์พวกนี้ดูนะครับ ต้องการสีอะไรนะครับ สีดำก็ตรงนี้นะครับ สีขาวก็ลากมาตรงนี้เลยนะครับลากตัวนี้ไปซ้ายสุดก็จะกลายเป็นสีขาวอย่างเงี้ยนะครับแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเลือกแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า gradient นะครับ เป็นการไล่สีนะครับ ไล่สี มันก็จะมีให้เลือกระหว่างสี 1 ไปหาสี1นะครับ ตรงนี้คุณจะเอาสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณเอาสีแบบนี้นะครับเอาสีแบบนี้ อีกสีนี้คลิกลงไปคุณจะเอาสีอะไรนะครับ เอามาหาสีนี้ครับเป็นการไล่สีในแนวซ้ายขวานะครับ แต่ถ้าคลิกตรงนี้มันก็เป็นการไล่สีแนวขึ้นลงนะครับ บนล่างนะครับ ก็เลือกสีเหมือนกันนะครับ ว่าจะเอาสีอะไรนะครับ ก็เลือกเอานะด้านบนสีอะไรนะครับ ด้านล่างสีอะไรนะครับ ก็มาแต่งตกแต่งแบบนี้ หรือนะครับ ถ้าคลิกลงไปตรงนี้ อันนี้เป็นลักษณะนะครับ เขาเรียกว่า radial นะครับก็คือไล่สีจากตรงกลางนะครับ ตรงกลางออกมากระจายออกมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้สีเริ่มต้นเป็นสีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สีสุดท้ายเป็นสีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิก อย่างเงี้ยนะครับมันเป็นการผสมสีนะครับ ส่วนตัวนี้ outline นะครับก็คือเส้นขอบนะครับ เส้นขอบของรูปนะครับเราจะเอาสีอะไร แล้วก็ตัวนี้เป็นเลขของความหนานะครับความหนาของเส้น เนี่ยจะเอาความหนาเท่าไหร่นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเข้าใจเรื่องการเติมสีและเส้นขอบแล้วนะครับ เครื่องมือพวกนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ reshape นะครับ แปลว่าเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับ ถ้าเราคลิกที่รูปนี้นะครับ เราจะเห็นมันมีวงกลมนะครับ ถ้าเราเอาลูกศรนะครับ หรือว่าเมาส์มาชี้ตรงนี้แล้วกดเมาส์ใช้ไว้นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นรูปร่างอะไรก็ได้นะครับ จับยืดนะครับ หรือว่าเพิ่มจุดก็ได้นะครับ คลิกลงไปนะครับ ก็จะมีวงกลมนะครับ เพิ่มจุดลงไปให้เราแบบนี้นะครับ นี่คือเครื่องมือ reshape ส่วนตัวนี้เป็นเครื่องมือ brush นะครับ ก็คือเครื่องมือแปรงนะครับแล้วก็เลือกสีจะเอาแปรงขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็ เพิ่มตัวเลขลบตัวเลขแล้วก็เอามาวาดเอามาขีดมาเขียนได้ ตัวนี้ก็คือยางลบนะครับ ยางลบก็ลบง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือถังสีนะครับ เวลาเราสร้างรูปอะไรขึ้นมาก็ตาม อันนี้เป็นการวาดรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้ครับวาดรูปสี่เหลี่ยม ถ้าเราต้องการสีอะไรนะครับ ต้องการเปลี่ยนสีก็คลิกมาที่ถังสีอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะเอาสีอะไรนะครับ ต้องการเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็คลิกลงไปนะครับก็จะเป็นสี ที่เราเทสีลงไปใหม่นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือวงกลมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องมือวาดเส้นตรงแค่นี้เองนะครับ จะเอาความหนาเท่าไหร่ก็ เพิ่มเลขลดเลขอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นตัวนี้ตัว T ก็คือตัวพิมพ์ตัวหนังสือนะครับ T ก็คือ text นะครับ คลิกลงไปแล้วก็พิมพ์ข้อความนะครับ ว่าเราจะพิมพ์ข้อความว่าอะไร และก็ขึ้นอยู่กับตัวหนังสีด้วยนะครับ ว่าเราใช้สีอะไรในการพิมพ์นะครับ เนี่ยมันก็จะได้ text ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เวลาเราจะเลือกนะครับแต่ละอย่างในหน้า costume นี่ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ select นะครับ ว่าจะคลิกเลือกตัวนี้ คลิกเลือกตัวนี้ คลิกเลือกตัวนี้ว่าจะทำอะไรนะครับ โอเคนะครับ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นเรื่องของการ convert นะครับ convert to bitmap นะครับ มันจะมี vector กับ bitmap ถ้าเรา convert เป็น bitmap เนี่ยครับ มันก็จะเป็นเหมือนจุดบนตารางแบบนี้ เหมือนตารางข้างหลังที่เรามองเห็นนะครับ เวลาเราจะขยายรูปเนี่ยมันจะแตกนะครับ ไม่แนะนำให้ทำนะครับ แนะนำให้ convert เป็น vector นะครับ เวลาเราย่อขยายรูปเนี่ยนะครับ มันจะชัดเสมอนะครับ มันจะไม่แตกนะครับ มันเป็น เขาเรียกอะไร มันเป็นการคำนวณทางสมการทางคณิตศาสตร์นะครับ เพื่อขยายรูปนะครับ มันไม่ใช่ขยายจุดนะครับ เหมือน bitmap ทีนี้เครื่องมือด้านล่างนะครับ เครื่องหมายลบเนี่ย แว่นลบเนี่ยหมายถึงว่านะครับ คลิกให้รูปมันย่อลงไปแบบนี้นะครับ แต่ถ้าคลิกเท่ากับนี่หมายความว่าให้มันพอดีนะครับ ให้มันกลับมาค่าเริ่มต้นพอดีนะครับ เห็นทุกรูปอย่างนี้นะครับ หรือนะครับถ้าเราคลิกเครื่องหมายบวกนะครับบวกเป็นการซูมนะครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆ เพื่อจะแก้ไขแต่ละอย่างนะครับ แล้วมันจะมีแถบตรงนี้นะครับเนี่ยแถบตรงนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เวลาเราเข้ามานะครับ ถ้าเราคลิกเครื่องหมายเท่ากับตัวนี้นะครับ มันจะเท่ากับค่าที่เรานะครับ ย่อเข้าไปนะครับ เห็นทั้งหมดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ เครื่องมือ เราแก้ไขอะไรมันก็จะแสดงตรงนี้นะครับตัวนี้เราเรียกว่า sprite ที่มันมาโชว์นะครับ ทีนี้สี่เหลี่ยมตรงนี้เราเรียกว่า stage นะครับ หรือเวทีหรือหน้าจอนะครับ จากนั้นเวลาต้องการจัดการ stage นะครับเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เช่นต้องการไม่อยากให้มันเป็นฉากหลังสีขาวนะครับเราต้องการฉากหลังสีอะไร เราก็มาทำกับ costume นะครับ จะวาดขึ้นมาเองนะครับ หรือทำอะไรก็ตามที่แนะนำเครื่องมือไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้หมายถึงการขยายหน้าจอให้เต็มจอนะครับ เวลาเราคลิกแบบนี้นะครับ มันจะแสดงพื้นที่เต็มๆเลยนะครับ ความกว้างของ Scratch เนี่ย ความกว้างเท่ากับ 480 พิกเซลนะครับ ความสูง จะสูงเท่ากับ 360 พิกเซลนะครับ ปุ่มนี้หมายถึงการ run นะครับ run สคริปต์ให้ทำงานนะครับ ตัวนี้ก็กลับสู่สภาพเดิมนะครับ ก็คือกลับมาขนาดหน้าจอปกตินะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ sprite 1ตรงนี้นะครับเมื่อกี้เราวาดอะไรเข้าไปเยอะแยะเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นชื่อของ sprite เราสามารถที่จะกำหนดชื่อได้เองนะครับว่าต้องการให้จะ sprite นี้ชื่ออะไรนะครับ เช่นนะครับ ต้องการตั้งชื่อว่า cat ก็พิมพ์คำว่า cat ลงไปนะครับ เราก็จะได้ sprite ชื่อว่า cat อย่างนี้นะครับ แต่ในตัว sprite cat เนี่ยนะครับ ถ้าตอนนี้เราอยู่แท็บ costume นะครับ เราสามารถที่จะใส่กี่เฟรมเข้าไปในตัว Scratch ก็ได้นะครับเฟรม 1 เป็นอย่างนี้ เฟรม 2 เป็นอย่างนี้นะครับ 3 4 5 เราก็เพิ่มเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ สร้างนะครับ สร้างเฟรมนะครับ ซึ่งตัวนั้นจะเอาไปเป็นประโยชน์ในการทำแอนิเมชันนะครับ ในตัวละครนะครับ ทีนี้เมื่อเราคลิกที่ตัว sprite ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าจะมีแถบตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่า sprite header นะครับ เป็น คุณสมบัติเป็น ค่าต่างๆ เกี่ยวกับ sprite ตัวนี้นะครับ เช่นนะครับตัวนี้ตำแหน่งตอนนี้อยู่ที่ x 0 y 0 อย่างนี้นะครับ x เขาก็ทำสัญลักษณ์ให้ดูว่ามันซ้ายขวานะ x เนี่ย y มันคือขึ้นลงนะครับ สัญลักษณ์ลูกศรแบบนี้นะครับ ถ้าเราจับย้ายไปนะครับ ถ้าเราจับย้ายจะเห็นว่าตัวเลขตัวนี้ก็จะเปลี่ยนตามนะครับ ถ้าเราอยากให้มันอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมตัวนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์0นะครับ x 0 y 0 แค่นี้เอง มันก็จะมาอยู่ตรงกลางจอนะครับไซส์นะครับแปลว่าขนาด 100ก็คือเหมือนกับ 100% ก็คือขนาดปกตินะครับ ถ้าเราอยากให้นะครับมันเล็กกว่านี้นะครับ เช่นเราพิมพ์ 50 นะครับ กด enter ครับมันก็จะย่อลง 50% นะครับ ถ้าเราอยากให้มัน ใหญ่สัก 150 แล้วก็พิมพ์ 150 นะครับ มันก็ขยายนะครับ direction ตอนนี้คือทิศทางมันหันหน้าไปทางไหนนะครับ ถ้าเราคลิกลงไปตรงนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับเขาชี้ลูกศรว่าตอนนี้นะครับ ตัวละครมันหันหน้าไปทางขวามือนะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนทิศทางให้มันหันไปทางอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้มันจะมีค่าที่เกี่ยวข้องด้วยก็คือนะครับ ตอนนี้ เป็นการหมุนนะครับ เป็นการหมุน ถ้าเราหมุนอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แมวมันก็จะหมุนตีลังกานะครับ แต่ถ้าเราเลือกตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราเลือกตัวนี้ปั๊บนะครับ เวลาเราหมุนนะครับ มันจะเป็นการกลับทิศทางนะครับ กลับทิศทางแบบนี้หันหน้ามาทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำ โค้ดทำเกมทำสื่อนะครับ อย่าลืมนะครับ มาคลิกตรงนี้นะครับ เวลาเราอยากให้มันหันหน้าซ้ายขวานะครับ ไม่งั้นตัวนี้มันจะเป็นการตีลังกานะครับ โอเค ทีนี้เมื่อเข้าใจ costume แท็บที่ 2 แล้วนะครับ มาแท็บที่ 3 ครับ Sound นะครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของเสียงนะครับ เราสามารถที่จะทดสอบฟังเสียงนะครับ เพิ่มเสียงเข้ามานะครับ ซึ่งจะมีเสียงเยอะแยะเลยนะครับ ตัวอย่างนี้ครับ มีเสียง เราจะได้เสียงไหนเข้ามาแล้วก็ เวลาชี้ มันจะมีตัวอย่างเสียงนะครับ เราอยากได้เสียงไหนแล้วก็คลิกอย่างนี้นะครับ มันก็จะเข้ามานะครับ แล้วเราก็สามารถนำไปใช้ได้ทดสอบฟังเสียงตัดต่ออะไรพวกนี้นะครับ เป็นเรื่องของการจัดการเรื่องเสียงนะครับ โอเคนะครับ Sound Costume Code นี่คือ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ Scratch นะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมาแนะนำนะครับ ให้เข้าใจในส่วนของบล็อกนะครับ ว่า Scratch เนี่ยมันแบ่งบล็อกอะไรยังไงนะครับทำไมบล็อกมันเยอะเหลือเกิน ถ้าเราอยากทำงานแบบนั้นแบบนี้ เราจะเข้าใจเรื่องบล็อกได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทำเป็นสไลด์แนะนำนะครับ ในสไลด์แรกก็แนะนำไปแล้วนะครับ ว่าองค์ประกอบหรือว่าส่วนประกอบ ของ Scratch เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แต่ละส่วนเรียกว่าอะไร และก็ทำงานยังไงนะครับ สไลด์ที่2นะครับก็แนะนำไปแล้วนะครับในส่วนของ costume นะครับว่าเราจะ ตกแต่งค่าวาดตัวละครลบ เพิ่มเติมอะไรต่างๆ ก็แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรามาเริ่มตัวนี้นะครับ Scratch Box นะครับ Scratch Box หรือว่ารูปแบบของบล็อกใน Scratch มีทั้งหมดอยู่ 6 แบบนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 6 แบบนะแบบแรกเรียกว่า Hatch Block Stack Block นะครับ Reporter Block Boolean Block C Block แล้วก็ Cap Block นะครับ แต่ละแบบมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ใช้งานยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แบบที่ 1 hatch block นะครับ hatch block ก็สังเกตสัญลักษณ์ครับ มันจะ hatch ก็คือหมวกนะครับเป็นเหมือนมีหมวกอยู่ด้านบน หมายความว่ามันจะไม่มีบล็อกใดมาต่อด้านบนนะครับ ไม่มีบล็อกไหนมาต่อด้านบน มีแต่บล็อกอื่นมาต่อมันจากด้านล่างเท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะเป็นบล็อกสูงสุดนะครับ หรือว่าบล็อกเริ่มต้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้น hatch block เนี่ยมันจะใช้เพื่อเริ่มสคริปต์นะครับ หรือว่าเป็นสคริปต์คำสั่งแรกนะครับ ที่มันจะสั่งให้เริ่มทำงานนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ เราจะต้องมีบล็อกมาต่อเข้าไปใน hatch block นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะต้องเป็นตัวแรกเสมอนะครับ บล็อกแบบที่ 2 เราเรียกว่า stack block นะครับ stack block เนี่ยมันจะถูกใช้เพื่อทำงานหลักในสคริปต์นะครับ stack มันก็คือลักษณะบล็อกเป็นชั้นๆนะครับ เอาตัวนี้มาต่อกับตัวนี้ตัวนี้มันจะต่อได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอาตัวนี้ต่อกับตัวนี้ตัวนี้ต่อกับตัวนี้นะครับ เวลาเอามาต่อแล้วจะเป็นภาพแบบนี้นะครับ มันจะต่อกันเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้นะครับ เพื่อสั่งให้ทำงานนะครับ ตามลำดับนะครับจากบนลงล่างนะครับ ลักษณะการทำงานของบล็อกนะครับ บล็อกแบบที่3นะครับเราเรียกว่า reporter block นะครับเป็นบล็อกที่ใช้สำหรับแสดงผลนะครับตัวเลขหรือข้อความนะครับหรือการรายงานตัวเลขหรือ string string เราเรียกว่าข้อความนะครับ เวลาเรา เอาไปใช้งานนะครับ สังเกตว่านะครับ reporter มันจะเป็นโค้งๆนะครับ หมายความว่ามันจะเอาไปต่อกับ บล็อก แบบ hatch ก็ไม่ได้ แบบ stack ก็ไม่ได้นะครับ มันจะต้องถูก ต่อเข้าไปในบล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ เราเรียกว่า reporter block นะครับ นี่คือตัวอย่างการใช้งานนะครับจะต้องใส่เข้าไปให้ถูกนะครับ ลักษณะของมันก็จะเป็นนะครับเหมือนแคปซูลนะครับ reporter block บล็อกแบบที่ 4 เราเรียกว่า boolean block นะครับ boolean block เนี่ยสังเกตนะครับ มันจะเป็นลักษณะเหลี่ยม 1 2 3 4 5 6 6 เหลี่ยมใช่ไหมครับ เหลี่ยมพวกนี้นะครับ มันจะเป็นเรื่องของการส่งเงื่อนไขนะครับ เป็นเรื่องของการตัดสินใจการเปรียบเทียบค่านะครับ เพื่อจะให้นะครับ ค่านั้นถูกส่งผ่านไปทำต่อไปนะครับ เช่นถ้านะครับ touching color ถ้าไปสัมผัสกับสีม่วงนะครับ ค่อยให้ say hello อย่างนี้นะครับ ถ้าไม่สัมผัสมันก็ไม่ say hello อย่างนี้นะครับ นี่คือลักษณะของบล็อก boolean นะครับ ต่อไปนะครับบล็อกที่ 5 เราเรียกว่า C block นะครับ เหมือนกับตัว C นะครับมันก็จะมี บล็อกที่มาเสียบเข้าไปตรงกลาง พวกนี้เราเรียกว่า C block นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบล็อกเพื่อดำเนินการตามเงื่อนไข หรือว่าทำ loop นะครับในสคริปต์นะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้ก็อยู่ในเรื่องของ control หรือการควบคุมนะครับ ว่าจะให้เคลื่อนที่นะครับ ไปกี่ step นะครับ หรือจะให้ทำซ้ำกี่ครั้งนะครับ จะให้หมุนกี่องศาพวกนี้นะครับ จะต้องเอาคำสั่งนะครับที่เป็น stack นั้นใส่เข้าไปนะครับใน C block แบบนี้นะครับ บล็อกสุดท้ายแบบที่ 6 เราเรียกว่า cap block นะครับ cap block เนี่ยจะเป็นบล็อกสำหรับหยุดสคริปต์นะครับหรือหยุดโครงการนะครับโปรเจกต์ของเราไม่ให้ทำงานต่อนะครับ เช่น stop on delete this code นะครับก็คือลบทิ้งนะครับหยุดการทำงานอย่างนี้นะครับมันก็จะสังเกตว่ามันก็จะมีปิดท้ายข้างล่าง ไม่มีอะไรมาต่อมันอีกแล้ว เพราะว่ามันสั่งหยุดสั่ง stop แล้วนะครับไม่เหมือนบล็อก stack พวกอื่นนะครับที่มาต่อกันได้เรื่อยๆนะครับนี่คือลักษณะของ cap block นะครับ ต่อไปนะครับเรามาพูดถึงบล็อก category นะครับหรือว่ากลุ่มของบล็อกนะครับว่ามันมีกี่กลุ่มนะครับ ซึ่งได้อธิบายไปในเบื้องต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูให้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ บล็อกแรกก็คือ motion นะครับจะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ จะใช้เพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับว่าจะให้ move เคลื่อนที่ไปเท่าไหร่นะครับ หมุนไปกี่องศาพวกนี้นะครับ go to random position นะครับ ไปที่ตำแหน่งการสุ่ม หรือว่าไปที่ตำแหน่ง x เท่าไหร่ y เท่าไหร่ พวกนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นคำสั่งเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวหรือว่าการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ เราจะใช้บล็อกสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ motion ต่อไป look นะครับ ใช้เพื่อควบคุมลักษณะของ sprite หรือว่าฉากหลังนะครับ เช่นให้แสดงฉากนั้นออกมานะครับ ให้แสดง sprite เฟรมนั้นออกมา พวกนี้เราก็จะใช้ look นะครับ ซึ่งจะเป็นสีม่วงนะครับใน Scratch แบบที่3นะครับก็คือ Sound นะครับก็คือเสียงนะครับ เราจะให้เล่นเสียงอะไร จะให้หยุดเสียงอะไรนะครับ หรือจะให้นะครับเปลี่ยน volume set volume ให้ดังให้ค่อยให้อะไรพวกนี้ก็ใช้เกี่ยวกับสีม่วงนะครับ เป็น sound นะครับ เป็นบล็อก sound นะครับ ต่อไปนะครับกลุ่มของ Event หรือว่าเหตุการณ์นะครับ เป็นการกระตุ้นการทำงานของสคริปต์นะครับสำหรับ sprite และฉากหลังนะครับก็จะเป็นกลุ่มสีส้มนะครับเหตุการณ์นะครับ เช่น broadcast นะครับ message ออกไปนะครับ บอกว่าตอนนี้กำลังทำอะไรนะครับทำภารกิจจบแล้วก็ broadcast ออกไปนะครับ เป็นการกระตุ้นนะครับ แล้วเราก็เอาอีเวนต์พวกนี้นะครับไปสั่งงานอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไป Control นะครับก็คือการควบคุม เช่นให้รอก่อนให้ทำซ้ำกี่ครั้งนะครับ ให้ทำอยู่ตลอดเวลานะครับ หรือมีเงื่อนไขนะครับถ้าเป็นจริงให้ทำเลยนะครับ หรือมีเงื่อนไขแบบถ้าจริงให้ไปทำแบบหนึ่ง ถ้าไม่จริงให้ไปทำแบบหนึ่งนะครับ พวกนี้เราก็เป็นเรื่องของเงื่อนไขนะครับ จากนั้นนะครับกลุ่มของ sensing ก็คือการรับรู้นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ใช้บ่อยนะครับอย่างเช่น การทำล็อกอินนะครับจะต้องมีการถามก่อน แล้วก็มีการตอบอย่างนี้นะครับ หรือว่ากลุ่มของการชนนะครับ ถ้าไปชนสีนี้ให้ทำอะไรนะครับ หรือนะครับมีการนะครับใช้เมาส์นะครับ มีการลากนะครับ ถ้ามีการลากให้ทำยังไงนะครับ พวกนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของ sensing นะครับ กลุ่มที่8นะครับ operator นะครับเป็นเรื่องของสมการทางคณิตศาสตร์นะครับหรือว่าการจัดการนะครับเปรียบเทียบค่าต่างๆนะครับ ว่า and ก็คือเป็นจริงทั้งสองอย่างให้ทำงาน or เป็นจริงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็ทำงาน not ก็คือการปฏิเสธหรือตรงกันข้ามนะครับ invert ให้ทำงานนะครับหรือการสุ่มนะครับสุ่มค่าตั้งแต่1ถึง10นะครับแต่ละครั้งแล้วแต่ว่าจะสุ่มได้อะไรอย่างนี้นะครับมากกว่าน้อยกว่านะครับอันนี้เป็นเรื่องของ operator นะครับ อันที่8นะครับ variable ตัวแปรนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเราจะใช้ในการจัดการค่าตัวเลขหรือ string นะครับมีการสร้างตัวแปรเก็บค่าตัวแปรแล้วก็เปลี่ยนแปลงค่าตัวแปรนะครับเช่น ตอนเริ่มต้นให้สกอร์เป็น0นะครับพอไปเก็บผลไม้ได้ก็ให้สกอร์นะครับเพิ่มขึ้นเป็น1นะครับ ถ้าเพิ่มขึ้นก็นะครับพิมพ์ตัวเลขนะครับไม่ต้องพิมพ์เครื่องหมายบวกแต่ถ้าต้องการให้สกอร์ลดก็ต้องนะครับใส่เครื่องหมายติดลบลงไปอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของตัวแปรนะครับ แบบที่ 9 ก็คือ list นะครับ list มันก็เป็น array ชนิดหนึ่งนะครับก็คือมีการเก็บข้อมูลนะครับเข้าไปเป็นชั้นๆนะครับ เวลานะครับอยากใช้งานแล้วก็ไปดึงนะครับข้อมูลจากแต่ละชั้นออกมานะครับใช้งานนะครับอันนี้มีประโยชน์มากนะครับในการทำเกมนะครับถ้าเราเข้าใจเรื่อง list นี่เราจะทำเกมได้ ขั้นสูงหรือว่าซับซ้อนได้สบายๆเลยนะครับ และแบบที่ 10นะครับก็คือการสร้างบล็อกเองนะครับกำหนดบล็อกเองนะครับหรือว่าการทำฟังก์ชันเองนั่นเองนะครับ ข้อดีของการทำตัวนี้ก็คือนะครับ จะทำให้การเขียนสคริปต์นั้น ง่ายขึ้นเพราะว่าเราจะไปทำคำสั่งย่อยๆนะครับเป็นฟังก์ชันไว้ฟังก์ชันไว้นะครับเวลาจะเรียกคำสั่งที่มันใช้ซ้ำๆแล้วก็แค่เอาฟังก์ชันมันนะครับเรียกฟังก์ชันมันมาทำงานนะครับมันก็จะไปทำงานใน คำสั่งย่อยๆในฟังก์ชันนั้นให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ my block นะครับบางทีก็เรียกว่าฟังก์ชันนะครับ และอันสุดท้ายนะครับที่เราควรจะรู้กับ Scratch ก็คือ Block Extension นะครับก็คือ การเชื่อมต่อกับโปรเจกต์ภายนอกเช่น Microbit นะครับหรือว่า ส่วนอื่นๆนะครับที่ Scratch สามารถถูกควบคุมได้นะครับกับฮาร์ดแวร์ข้างนอกอย่างนี้นะครับซึ่งนะครับ Scratch 3.0 นี้ก็มีการพัฒนานะครับในส่วนของตัวนี้นะครับให้เก่งขึ้นนอกจากที่จะนะครับสร้างด้วย Scratch ตัวมันเองก็จะสามารถนะครับมี extension block นะครับเชื่อมต่อเพื่อควบคุมนะครับควบคุมฮาร์ดแวร์ภายนอกได้ด้วยนะครับโอเคนะครับทั้งหมดนี้ก็คือนะครับความรู้เบื้องต้นที่เราควรรู้นะครับ ในการใช้โปรแกรม Scratch เวอร์ชัน 3.0 นะครับว่าทำอย่างไรเราถึงจะเข้าใจหรือว่ารู้เรื่องนะครับหรือว่า ใช้ให้มันง่ายนะครับในการสร้างงานจาก Scratch นั่นเองนะครับยังไงก็นะครับไปทำความเข้าใจกับคลิปสอนที่อธิบายมาทั้งหมดนะครับ เมื่อนะครับเข้าใจแล้วต่อไปเราก็จะสร้างงานของเราสบายๆเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ